สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะวันนี้เรามีรถเข้าใหม่ สภาพป้ายแดงนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ และเป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพป้ายแดงของจริงเลย และตัวรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ครบทุกอย่างเลยนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Ford Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุด ขับเคลื่อน4ล้อและมาในปี 2022 เลยนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถมีวัดเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดด้วย ราคานะครับลดลงนะครับจากป้ายแดงไปต้องบอกว่าเกือบ 700,000 บาทเลยนะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตัวท็อปสุดคันนี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับ แต่วันนี้ราคาหายไปนะครับ ต้องบอกว่าเกือบ 700,000 บาทเลยนะครับ เพราะวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถสวยสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงพร้อมใช้งานกันไปเลยนะครับ และราคานี้นะครับสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดไม่บวก VAT ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ ผ่อนเพียง 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%เท่านั้นนะครับ ของแถมจัดเต็มเช่นเคย เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ซื้อสดไม่บวก VAT ของแถมจัดเต็มนะครับ ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับ น้ำมันเต็มถังวันรับรถ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ 1 เครื่องบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศแถมฟรีให้อีก 1 ปีเต็มนะครับ และคันนี้นะครับก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ตัวรถ warranty 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับและรับประกันในส่วนของระบบเครื่องยนต์นะครับเกียร์และระบบส่งกำลังนะครับ 10 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรกันไปเลยนะครับ ลูกค้าใช้ต่อเช็คศูนย์เข้าศูนย์กันได้ต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและวันนี้นะครับ เป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็นโฉม minor change ภายในนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สุด luxury มากๆนะครับ ภายในหรูหราเหมือนรถยุโรปเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชม พามารีวิวกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับ และคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมทุกชิ้นนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับ และคันนี้นะครับยังได้ในส่วนของชุดแต่ง จัดเต็มรอบคันมาให้แล้วนั่นเองนะครับเริ่มด้วยในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นนะครับนี่กระจังหน้านะครับคำว่า Ford นั่นเองนะครับสวยๆแบบนี้นะครับมาพร้อมด้วยตัวนูนสีโครเมียมนะครับคำว่า Everest ตรงนี้เลยนะครับและยังติดตั้งในส่วนของชุดครอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าไฟท้ายนะครับใส่มาให้ครบเลยนะครับหล่อๆเท่ๆนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้นะครับมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเลยนะครับทั้งด้านหน้านะครับด้านท้ายนะครับจัดเต็มรอบคันเลยนะครับนี่ซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะครับติดตั้งนะครับให้ครบเลยนะครับหล่อๆเลยนะครับและในเลยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับอัปเกรดนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับเป็นแม็กฟอร์ดของ Ford Next Gen ตัวโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับและยังได้ยางใหม่นะครับกู๊ดเยียร์ปลายปี 2023 เลยนะครับใหม่แกะกล่องไปเลยนะครับนี่ตุ่มยางครับดอกยางลึกๆคมๆลูกค้าใช้ต่อได้อีก 2-3 ปีได้สบายเลยนะครับภายในนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับคือรถป้ายแดงเลยนะครับบอกเลยนะครับรอย marking รอยแต้มสีอะไรต่างๆใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้และคันนี้นะครับเขายังเป็นตัว bi-turbo นั่นเองนะครับนี่ได้เกียร์อัตโนมัติ 10 speed เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับนี่เป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างและยังมีในส่วนของจุดเตือนนะครับจุดอับสายตานะครับหรือ BSM หรือ Blind Spot นะครับมีให้ทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับเวลารถมาขนาบด้านข้างนะครับหรือแซงด้านข้างนะครับเขาจะมีไฟเตือนสีส้มมาให้เลยนะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับมี Smart Entry Keyless ด้วยนะครับกุญแจนะครับอยู่ในระยะนะครับเราสามารถกดล็อกรถหรือปลดล็อกนะครับจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนั่นเองนะครับเขายังเป็นรุ่นนะครับ push start ด้วยนะครับนี่มีด้วยกัน2ชุดเลยนะครับครบเลยนะครับหรือเราจะล็อกรถเราก็กดแค่นี้นะครับอันนี้รถล็อกแล้วหรือปลดล็อกนะครับนี่เราก็กดแค่นี้ได้เลยนะครับนี่ติดตั้งชายบันไดนะครับ rack ราวหลังคานะครับกันสาดต่างๆมีให้รอบคันเลยนะครับและยังได้ในส่วนของดิสเบรกนะครับ4ล้อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านท้ายเช่นเดียวกันนะครับชุดครอบไฟนะครับไฟท้ายนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับและมีคำว่าเอเวอเรสต์พร้อมกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ครบเป็นตัว Titanium Plus หลังคาสลูปนั่นเองนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับฝาท้ายนะครับก็เปิดปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับสามารถสั่งการได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับจากฝาท้ายจากรีโมทหรือจากด้านในหรือจะเป็นใช้เท้าแตะเป็น kick sensor ก็ได้นะครับนี่ภายในนะครับต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเป็นโฉม minor change คันสุดท้ายเลยนะครับนี่ถ้าตัวกันก่อนเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะครับคันนี้จะได้เป็นหนังสีน้ำตาลด้วยนะครับสวยมากเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหลังกันก่อนเลยนะครับนี่รอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีขยับนะครับตะเข็บเดินตรงไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะครับสำหรับคันนี้กลิ่นใหม่ภายในยังอยู่เลยนะครับและนี่ พรมเข้ารูปนะครับเราสั่งตัดให้รอบคันนะครับ อันนี้ของยังไม่มาเลยนะครับ เรารีบมารีวิวให้ลูกค้าดูกันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะสั่งตัดนะครับ ใส่พรมเข้ารูปนะครับเป็นของใหม่ 100%นะครับให้รอบคันเลยนะครับ และรุ่นท็อปสุดนะครับเบาะแถวด้านหลังนะครับ สามารถพับนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วนะครับ สัมผัสตรงนี้เลยนะครับ นี่เขาจะพับนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับหรูหรา luxury มากๆนะครับ เพราะเขาเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับ นี่เขาจะอยู่นะครับในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับ เวลาเราขึ้นนะครับ เราก็กดนะครับสองทีตรงนี้เลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ LR ตรงนี้เลยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับทั้งคันเลยนะครับ แต่ระดับฝาท้ายนะครับนี่เราจะปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้เท้าเตะนะครับ เป็น kick sensor นะครับ ขวาด้านหลังตรงนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ง่ายดายมากๆเลยนะครับออปชันถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของออปชันด้านในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Ford Everest คันนี้นะครับ ภายในกลิ่นไมล์มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพราะไมล์ใช้น้อยจริงนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้น มาพร้อมด้วยกุญแจ keyless นะครับ เป็นรุ่น push start นะครับเหยียบเบรกกด push start นี่แค่นี้เลยนะครับ เสียงเครื่องนะครับนิ่มมากๆ เป็นเครื่องยนต์common rail ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับหรือ 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจับได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ต้องบอกว่า luxury มากๆนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับหรูหราคล้ายๆรถยุโรปเลยนะครับ นี่แผงประตูนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นสีโทนดำตัดกับหนังสีน้ำตาลสวยงามมากๆเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เขาจะนิ่มนวลมากๆนะครับ เป็น soft touch แบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายเป็นตะเข็บสีน้ำตาลนะครับ นี่ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ และยังมีในส่วนของคำว่า Everest ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับ และสำหรับหน้าจอนะครับ นี่จะได้หน้าจอทัชสกรีนนะครับ และยังมีในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ มีให้ครบเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับนี่และยังมีออปชันมีเดียต่างๆนะครับ ถือว่าให้ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ และยังมีระบบในส่วนของระบบปรับอากาศนั่นเองนะครับ หรือ Climate นี่พลาสติกห่อหน้าจออันนี้ยังไม่ได้แกะอยู่นะครับเนี่ยที่ลูกค้าเห็นในกล้องตัวหนังสืออะไร คือพลาสติกกันรอยเขายังไม่ได้แกะออกนั่นเองนะครับ ระบบแอร์นะครับสามารถปรับนะครับอุณหภูมินะครับ โดยใช้ทัชสกรีนตรงนี้ก็ได้ หรือนะครับลูกค้าท่านใดไม่ถนัดสามารถใช้ระบบปุ่มกดนะครับ เดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ นี่เราสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาปิดเปิดนะครับเป็นเลือกเป็นโหมดออโต้ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ และระบบเกียร์นะครับเขาก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือเกียร์ออโต้10 สปีดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และยังมีในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับ4ล้อหรือระบบ 4 wheel drive นะครับเลือกโหมดการขับขี่บนท้องถนนนะครับลุยหินลุยโคลนนะครับนี่ขึ้นเขาลงห้วยนะครับมีให้ครบเลยนะครับ ระบบนะครับขับ4นะครับเป็นแบบ slow นะครับนี่มีให้ครบเลยนะครับออปชันนะครับ diff lock นะครับระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับจัดเต็มมากๆ และสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว มีบัตรเข้าศูนย์ตลอด และรถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับพวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction มีแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง และยังได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ หรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับ แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ เตือนออกนอกเลน ควบคุมพวงมาลัยมีให้ครบเลยนะครับ และด้านข้างตรงนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มสั่งการนะครับ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกหน้าหลังมีให้ครบเลยนะครับ และคันนี้เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานรถนะครับ นี่พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับ คู่มือฉบับย่อฉบับเต็มมีให้ครบ และที่พลาดไม่ได้นี่สมุดรับประกัน หรือ book service warranty ศูนย์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับ และรถนะครับได้รับการดูแลนะครับ นี่เช็คระยะมาแล้วนั่นเองนะครับ นี่เพิ่งเข้าศูนย์มานะครับ เช็คระยะมา 1 รอบนั่นเองนะครับนี่รอบแรกนะครับสำหรับ Ford นะครับเขาจะเข้าทุก 15,000 กิโลนะครับรอบแรกเข้าตรงนี้นะครับเช็คระยะถัดไปก็ 30,000 โลนะครับนี่หรือ ที่เลขไมล์23,000 ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นัดหมายเข้าศูนย์ตรงนี้นะครับ นี่โหรถอยู่ใน warranty ศูนย์ครบทุกอย่างเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้ และอีกหนึ่งสิ่งสำหรับรุ่นท็อปที่ไม่พูดถึงไม่ได้นี่เลยนะครับ หลังคาซันรูฟนั่นเองครับม่านจะเป็นม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ หลังคาแก้วก็เป็นระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่มีตอนด้านหน้านะครับเป็น2 step แบบนี้เลยนะครับ นี่เปิดได้สุดมากๆนะครับ และก็ยังมีในส่วนของนี่หลังคานี่หรูหรามากๆนะครับ นี่เปิดได้สุดแบบนี้เลยนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ เปิดรับบรรยากาศต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ และเดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับนี่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ เบาะต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change ตัวสุดท้ายที่ก่อนที่เขาจะปรับเปลี่ยนโฉมนั่นเองนะครับ เป็น Ford Next Gen นะครับภายในนะครับ สวยหรูหรานะครับ Luxury Car มากๆเลยนะครับ เหมือนรถยุโรปเลยนะครับ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ สวยมากเบาะสีนี้ต้องบอกผมชอบมากๆเลยนะครับและระบบแอร์นะครับ สามารถปรับนะครับแอร์ด้านหลังเพิ่มความแรงพัดลมนะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2 ตรงนี้ได้อีก 1ตำแหน่งนะครับ power outlet ตรงนี้ 1 ช่องนะครับนี่ช่องสำหรับชาร์จแบตเป็นปลั๊กไฟบ้านแบบนี้อีก 1ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับคันนี้ และเบาะนั่งนะครับ แถวด้านหลังนะครับ นี่เราสามารถพับแบบนี้นะครับ แล้วดันนะครับได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปนะครับในส่วนของเบาะแถวสุดท้ายนั่นเองนะครับ นั่งได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆ ออปชันถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับ Ford Everest และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถกันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับบอดี้เดิมๆนะครับโครงสร้างแก้ม2ฝั่งซ้ายขวาน็อตฝากระโปรงนะครับหน้าหลังเดิมทุกชิ้นส่วนนะครับเดิมๆไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรงต่างๆรูกลมๆเม็ดอาร์คโลโก้ปั๊มฟอร์ดต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดรอย marking สติกเกอร์นะครับนี่กันรอยจากศูนย์นะครับมีให้ครบนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่เลยนะครับคานสองฝั่งซ้ายขวานะครับคานด้านหน้านะครับให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับใสสะอาดรอย marking นะครับเนี่ยรอยแต้มสีจากโชว์รูมจากโรงงานนะครับมีให้ครบทุกจุดเลยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนะครับหรือ 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับเป็นตัว bi-turbo นะครับ และได้แรงม้าสูงสุดถึง 213 แรงม้า เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับ และเวลาปิดนะครับง่ายๆเลยนี่แค่นี้เองนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรถสวยสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงและราคาลดลงนะครับมากกว่าเกือบ 700,000 บาทนะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาเสนอขายในราคาที่สุดพิเศษจริงๆนะครับ เพียงแค่ 1,150,000 บาท ซื้อสดไม่บวก VAT ของแถมจัดเต็มซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับ และคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดไปเลย 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%เท่านั้นนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับ หรือลูกค้าสนใจนะครับ อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 นะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราอยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนะครับ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ เข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีรถให้เลือกนะครับ ต้องออกมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายราคาเลยนะครับ รถครอบครัว SUV รถเก๋งพรีเมียมนะครับ รถตู้ 11 ที่นั่ง 7 ที่นั่งมีให้เลือกนะครับ มากมายหลาย segment เลยนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทุกช่องทางด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ